การระลึกถึงความฝันของคุณ ท่านที่รัก การฝันเป็นสภาวะทางจิตใจตามธรรมชาติ สภาวะที่ทุกสิ่งเป็นไปได้ ถึงเวลาที่ความคิด ความรู้สึก และความปรารถนาในจิตใต้สำนึกของเรา มีอิสระที่จะแสดงออกมา เราทุกคนฝันทุกคืน ความฝันคือภาพ ความคิด และความรู้สึกที่เราสัมผัสได้ ระหว่างการนอนหลับ การฝันเป็นส่วนหนึ่งของการนอนหลับที่ดีต่อสุขภาพ แต่บางครั้งมันไม่ง่ายเลยที่จะจดจำความฝันของคุณ การจำความฝันของคุณเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณสามารถทำได้ เพื่อเตรียมตัวสำหรับชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่สูงขึ้น หากไม่มีความฝัน คุณก็ไม่มีแหล่งเป้าหมายที่มีแรงสั่นสะเทือนสูง ที่คุณจะใช้ชีวิตและทำตามได้ ยิ่งไปกว่านั้น รูปภาพที่ก่อตัวขึ้นในใจของคุณ ระหว่างความฝันสามารถมีพลังงานมากมายไหลผ่าน ซึ่งจะช่วยให้คุณเพิ่มแรงสั่นสะเทือน ในช่วงเวลาที่คุณตื่นนอนเช่นกัน ผลลัพธ์น่าทึ่งมาก ความรู้สึกที่ชัดเจนขึ้น ความคิดที่ชัดเจนขึ้น สัญชาตญาณที่เพิ่มขึ้น และสุขภาพที่ดีขึ้น ทั้งหมดนี้เกิดจากการจดจำความฝันของคุณ คุณเคยมีความฝันที่สดใส และเป็นจริงมาก จนรู้สึกเหมือนมันเกิดขึ้นจริงหรือไม่ คุณอาจสัมผัสได้ถึงสิ่งรอบตัว และได้ยินแม้กระทั่งเสียงของสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณ คนส่วนใหญ่จะได้สัมผัสกับความฝันเช่นนี้ ในบางช่วงของชีวิต อย่างไรก็ตาม เราอาจจำมันไม่ได้เมื่อเราตื่นขึ้น เพราะจิตใจของเรายังง่วงอยู่ คุณเคยพยายามจำความฝัน แต่จำรายละเอียดไม่ได้หรือไม่ หากคุณเคยมีความฝันที่สดใส คุณจะรู้ว่ามันน่าหงุดหงิดขนาดไหน ที่จะลืมมันหลังจากตื่นนอน การจดจำความฝันสามารถให้ข้อมูลมากมาย เกี่ยวกับตัวคุณ ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่สำคัญสำหรับคุณ และวิธีจัดการกับสถานการณ์ชีวิตต่างๆ นอกจากนี้ยังสามารถช่วยให้คุณเข้าใจอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ในขณะนี้ โดยช่วยให้คุณเชื่อมโยงระหว่างเหตุการณ์ในอดีต กับสถานการณ์ปัจจุบัน หากคุณมีปัญหาในการจำความฝัน มีบางสิ่งที่คุณสามารถทำได้ เพื่อเพิ่มโอกาสที่คุณจะจำความฝันได้ ก่อนนอนตอนกลางคืน บอกตัวเองว่าคุณจะจำความฝันได้เมื่อตื่นนอน แม้จะไม่ได้ผลในครั้งแรก แต่จงฝึกฝน จนกว่าจะสำเร็จ นอนในห้องมืดที่ไม่มีแสงส่องผ่านเปลือกตา หากคุณไม่สามารถทำห้องนอนให้มืดสนิทได้ ให้ลองเอาผ้าปิดตาที่นุ่มสบาย มาปิดตาก่อนเข้านอน วิธีนี้จะป้องกันไม่ให้แหล่งกำเนิดแสงภายนอกรบกวนการหลับไหลของคุณ ดังนั้นคุณจึงมีแนวโน้มที่จะเข้าสู่โหมดหลับ การจดจำหรือระลึกได้ รักษาตารางเวลาการนอนให้สม่ำเสมอ และนอนหลับให้เพียงพอในแต่ละคืน การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอ จะช่วยให้นอนหลับอย่างเพียงพอตลอดทั้งคืน และลดโอกาสที่คุณจะตื่นขึ้นในระหว่างวัฏจักรความฝัน ตื่นนอนช้าๆ เมื่อนาฬิกาดัง อย่าเพิ่งกระโดดออกจากเตียง ให้หายใจเข้าลึกๆ และให้เวลากับตัวเอง ในการจำความฝันของคุณก่อน ที่จะเข้าสู่โลกที่วุ่นวาย พยายามจำความฝันของคุณสัก สองสาม นาที ก่อนลุกจากเตียงในตอนเช้า วิธีนี้จะช่วยทำให้จิตใจสดชื่นขึ้น เมื่อบันทึกลงในบันทึกส่วนตัว จดบันทึกความฝัน วางปากกาและกระดาษไว้ข้างเตียง เพื่อที่คุณจะได้จดความฝันได้ทันทีที่ตื่นนอน คุณอาจต้องการเก็บพจนานุกรม ความฝันไว้ใกล้ๆ เพื่อให้คุณสามารถค้นหาสัญลักษณ์ต่างๆได้อย่างง่ายดาย ขณะเขียนบันทึกส่วนตัว เขียนทุกอย่างที่นึกได้เกี่ยวกับความฝันของคุณ แม้ว่าจะดูเล็กน้อย หรือสับสนก็ตาม ยิ่งคุณบันทึกข้อมูลมากเท่าไหร่ คุณก็จะมีโอกาสมากขึ้นในการค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้น ในความฝันของคุณ และมันอาจหมายถึงอะไร หากรายละเอียดใดโดดเด่น ให้จดไว้ก่อน นี่อาจแนะนำแง่มุมของความฝันที่สำคัญ หรือน่าสนใจเป็นพิเศษสำหรับคุณ การจดบันทึกความฝันจะช่วยให้คุณจำความฝันได้ หากคุณตื่นขึ้นมากลางดึก พร้อมกับความฝันในหัว เมื่อคุณกำลังเขียนความฝัน อย่ากังวลกับการเขียนประโยค หรือการเลือกคำที่สมบูรณ์ แค่เอาความคิดเหล่านั้นออกจากหัว และลงกระดาษก่อนที่ความคิดเหล่านั้นจะหายไป จากความทรงจำ คุณอาจจำเฉพาะความฝันที่คุณมีในระหว่างรอบการนอนหลับสุดท้ายก่อนจะตื่นเต็มที่ นั่นเป็นเพราะคลื่นเดลต้าซึ่งเป็นความถี่ที่ช้าที่สุดของสมอง เกิดขึ้นในบริเวณที่แตกต่างจากคลื่นอัลฟาและเบต้า คลื่นเดลต้าซึ่งเกิดขึ้นระหว่างการนอนหลับที่ไม่ใช่การจดจำหรือระลึกได้ ระยะที่สามนั้นสัมพันธ์กับการหลับลึก ความฝันส่วนใหญ่เกิดขึ้นระหว่างการนอนหลับที่ไม่ใช่การจดจำหรือระลึกได้ระยะที่สองหรือสามและการนอนหลับการจดจำหรือระลึกได้หรือการเคลื่อนไหวของดวงตาอย่างรวดเร็วเมื่อมีการสร้างขึ้นเบต้าและอัลฟาตั้งนาฬิกาปลุกให้ช้ากว่าปกติหนึ่งชั่วโมงเพื่อที่คุณจะได้จดจำความฝันของคุณได้ตั้งแต่สิ้นสุดวงจรการนอนหลับ ช่วงสุดท้ายของวงจรการนอนหลับคือช่วงที่ความฝันส่วนใหญ่จะเกิดขึ้น ในการจำความฝันของคุณ คุณต้องหลับให้สบายพอที่จะตื่นขึ้นมาเมื่อมันเกิดขึ้น แต่อย่าเบาจนคุณตื่นขึ้นและลืมมันให้หมด คุณต้องสามารถจำความทรงจำได้ในขณะที่มันยังสดอยู่ในใจของคุณ คำลงท้าย อาจเป็นเรื่องยากสำหรับเราที่จะจดจำความฝันทั้งหมดของเรา แต่บางความฝันก็น่าจดจำอย่างยิ่ง ช่วงเวลาเช่นนี้มักจะช่วยหล่อหลอมชีวิตของเรา ด้วยผลที่ตามมาและบทเรียนที่ได้รับ ยิ่งคุณสอดคล้องกับกระบวนการเหล่านี้มากเท่าไหร่ ความฝันของคุณก็จะยิ่งง่ายขึ้นเท่านั้น อย่าปล่อยให้ความฝันของคุณผ่านไป เก็บความทรงจำเหล่านี้ไว้ใกล้ใจ เพราะจะส่งผลต่อตัวตนของคุณในวันพรุ่งนี้